มาตอนนี้ก็มาถมนี่
สวัสดีคร
รถจักหมื่นรถั
บ ป๋าโกสุริโยบาทาครับนับมือโกไปหน้าครับเงินที่ใส่ก็แฮ่งหลาย
ดินเป็นอ่างขุดอ่าง ลกดินไปอันรถกู มันนี่ว่าแกดี
อัปเดตสถานการณ์ครับ
ที่ว่าเดี๋ยวดินมาถมมันเกตมาไหลมันสิต้นไม้ต้นหยังหนูย้ายมาเอาปืนอยู่นี่
สี่ห้าโมงแลงแล้วพี่น้อง
มันนี่มาไหลออกนี่
อืม โอ้ สถานที่มันบ่ค่อยบ่ค่อยมีเนาะ
นี่ พยาบาลมันหยังเฮ็ดมาเฮ็ดนะละ
สถานที่บ่ค่อยมีเนาะแม่เนาะ
เออก็หาว่าตำบลดอนหันบ่มีบ่มีหม่องลงว่าสถานที่บ่กว้างก็เลยว่ามาขือลงนี่กับบัญชีนั่นที่บัญชีโรงเรียนก็เขตออกให้รถจอดนี่
อืม อ ม อืม
นั่นเป็นว่านที่นั่น
อืม มันเป็นงานของชมรมผู้ใหญ่บ้านกำนันติ
ของโรงพยาบาลกำนันเลยตำบลดอนหันเฮา
อ๋อบ่แม่นบุญวัด บ่แม่นบุญงานวัดงานวาเนาะ
งานเอองาน
งานของชมรมเพิ่น
ตำบลดอนหันเลย
อืมเพิ่นจัด
กำนันกำนันบ้านยกเนี่ยค่านายกบ้านยกเนี่ยค่าข้าง
อืม อืม
เลยมาขอลงสถานที่นี่ว่า
อืม
เขตตำบลดอนหันนี่คือบ่กว้างบ่หมอกก็นี่เขามาเบิ่งแล้ว
อืม
เลยมาขอลงนี่ อันนี้ป้าเกิดว่านี่มัน
มาหม้างป่า หือ มาหม้างป่าออกบ่แม่ มันเป็นป่าบ่นี่
เออป้านั่นไทยรถจอดนั่น
อื
นั่นป้าช่างกันเจวันผู้บ้านกำนันมาว่านน่าลงมาว่านนั่น
ม
มันจอดรถ
ครับ
อันนี้ก็มาเฮ็ดใหม่นี่
อืม
เฮ็ดอีกทีหนึ่งนี่มันบ่ดีปานใดแล้วมาเฮ็ดใหม่อะไรเงี้ยรถไถมันเกตมันหยังนี่ว่านส่วนมันถึงเอาดินมาถมมันหยังนี่ มันจักไรอยู่นี่มันหาได้หกไร มันเป็นของผู้ใดนี่นี่ที่มัดบ้าน
โอ้ เป็นที่สาธารณะอยู่
มีท่าน่ะเอาที่ทำได้ มันเป็นป่า
โคกทำเลครับผมอืม
เออเอาดินมาตะน้องออกมาถมถมอ่างเขาเจ้าขุดสาในอ่างในอยู่มาถม ที่แรกอ่ะมันได้ที่ยังที่ก็มาเสียลงเลยแกน เออมาดาเขาเจ้าว่าสิเช่าเฮ็ดสวนผู้ใหญ่บ้านให้เช่าเฮ็ดสวน
อืม
เพื่อ พระหยังนั่น
ไสครับ
หลวงพ่อหยังทั้งที่ฮะ
<laughs>
เอาขึ้นขั้นที่ผมดู
สั่นบ่ได้แม่
หัวเพิ่นนอนเด้
สั่นบ่ได้
โอ้ใช่ลูกสิหลวงพ่อหยังล่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
หลวงพ่อบ้านไหนล่ะ
<laughs>
นี่หัวเพิ่นลง เป็นที่ของวัดบ้านที่สาธารณะ
ครับ
ไม่ได้เศร้าดอกที่นั่นเจ้าว่า
อย่าแคบแหน่อยู่พี่น้องครับ จั่งว่ากำนันเพิ่นประกาศ ไล่รถไล่เรือออกอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ จมเด้พี่น้องนี่ จม
ด้วย เจ้าสารน้ำป่วย
เว้ย รถบัสมันสิเข้ามาได้หม้องนี้ คันแม่นเข้ามาได้ก็บ่มีหม้องอยู่คือเก่า เขาก็เลยให้ไปจอดข้างทางพู้นล่ะ พู้นพี่น้อง อืม สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแต่รถคันโกโก้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ฮ้วย สิมีฮอดนางรำพู้นตั่วนี่ เอาพี่น้อง ฉากประดับลงแล้วบัดนี้ สี่โมงกว่าสิห้าโมง ห้าโมง ฉากประดับลงแล้วบัดนี้ โครงสร้างเรียบร้อยแล้ว จวดจ๊าดแล้ว เจกรเจโฮมเรา อืม เราสิเก็บบัตรแล้วทางพู้น อืม แหม งานนี้เอาเงิน เพื่อการกุศลพี่น้อง เด็กน้อยย่างเข้าไปอาบน้ำในวัดล่ะพี่น้อง มื้อนี้ครับ เนี่ยสาดเสื่อ อืมสาดเสื่อเสื่อสาด เพิ่นขายบัตรล่วงหน้าไปแล้วพี่น้อง สี่ห้าพันใบแล้วเด้ กำนันเพิ่นประกาศ หมอลำบ่ต้องย้านบ่ได้เงินเด้อว่าซั่นตั้งแต่พวกผมมาฮอดนี่ <laughs> หมู่ข้อยขายบัตรไปแล้วล่ะว่าซั่น สี่ห้าพันใบแล้วว่าซั่นใจโลดเอาเร็วนี้ก็ได้เพิ่นว่าป๊าดโธ่
เพราะว่าเวลาเขารื้อเวลาอะไรไง
แน่นอนแต่ว่ากำนัน
ไปเคลียร์รถมาให้หน่อย
อืมบ่ทันนะ ตั้งแต่มาบ่ทันวางไมค์อยู่นี่ก็ได้
ทดสอบ
อืม
นะครับรถ
รถอันโมบายเพิ่นรถเปิดประทุนเอารถ เอารถบัสมาตัดเครื่องว่า เปิดประทุน
รถไฟปกครองนะครับเข้าไปจอด เข้าไปจอดที่เราประชุมกันนะครับ
นี่ครับ
เรื่องความปลอดภัย
เอฟ ซี
เราดูแลท่านจนซอดจางป่างวันนี้นะครับ
สอดแจ้งครับว่าเนี่ยสอดจางปางเอาพี่น้องนี่ละเวทีเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับสาดเสื่อ
เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับท่านนาย
อืม
แก่นคง แล้วก็ท่านสส ท่านสจ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่จะมาส่วนการร่วมนะครับ ดังนั้นฝ่ายปกครอง
น้องมามาเอาทั่วแต่มาอยู่ กูไปกูไปเบิ่งระเบียบ อ๋อเดี๋ยวเราทั่ว
อ่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งร้านกาแฟตัวนี้งามง่าย อืม
ผู้ใหญ่ที่สีเขียวม่วงอยู่ไหนเลย
<laughs>
สีเขียวม่วงนะครับ รถหมอลำรถหมอลำ รถหมอลำนะครับ ถ้าท่านไหนลงอุปกรณ์เสร็จนะครับออกมาข้างนอกนะครับ
นั่น ไล่รถหมอลำออกละ บ่ได้อยู่ละ เราแต่งหน้ามาเราเป็นนางรำบ่เราจะกลายคน
ฝากฝ่ายปกครองไปอำนวยความสะดวกเรื่องรถด้วยนะครับ ผู้ใหญ่เท่ผู้ใหญ่เท่ดูด้วยนะครับ
รถคอนวอยนะครับ รถ
ไฟก็บ่พอเครื่องขยายเสียง
นะครับไปจอดข้างนอกนะครับเรามีที่จอดให้ นะครับจอดบนถนนคอนกรีตเลยนะครับ
โอ้ เอาซูเปอร์เอสเลยตัวนี้มาตัด <laughs> เอารถบัสแอร์ซูเปอร์เอสพี่น้องเพิ่นมาตัดเลย
ให้ประสานนะครับทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบ
สวัสดีครับ
นะครับช่วยเคลียร์ถนนด้วยนะครับเวลา มีรถ ส่วนข้างในนะครับที่จอดรถนะครับที่จอดรถที่อยู่ด้านในไม่ว่าจะเป็นด้านในวัดนะครับหรือว่า
ตัดหลังคาออกพี่น้อง
ข้างโรงคัดแยกผักนะครับ
ตัดหลังคาออกซื่อๆครับพื้นก็ยังเป็นพื้นรถบัสคือเก่าพี่น้อง
ถ้ามีพี่น้องเข้าไปจอดนะครับ สามารถ เก็บค่าบริการได้เลยนะครับเก็บค่าบริการได้เลยเพราะว่า ถ้าหากพี่น้องเข้าไปจอดนะครับก็คงจะ ใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่า บาง บางครั้งนะครับกว่างานจะเสร็จนะครับบางครั้ง ท่าน มาแต่หัวค่ำนะครับอาจจะไม่มีที่จอด ถ้าเข้าไปจอดแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ จัดเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรขายนะครับ
ไปเครื่องปั่น
บัตรที่เตรียมมานะครับเป็นบัตรรถ
เป็นบถเป็นรถเครื่องกลาง
ซึ่งอัตราค่าบริการนะครับวันนี้ปิกอัพนะครับอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับรถเก๋งสี่สิบบาท
อ่า
มอไซค์นะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับถูกมาก
ทักหาลูกสาวเจ้าดิ
หรือว่าเป็นการกุศลนะครับเราร่วม
เป็นไร
ทักหาลูกสาวเจ้าดิ
กัน
เป็นไร
ทั้งสิบห้าหมู่บ้าน
มันไม่มีที่จอดรถดิ
โอ้
ของทางชมรมกำนันตำบลดอนหันนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านดอนหัน
อ่าผู้ใดผู้ใดผู้ใดเนี่ย
ซึ่งก็ หาทุน
เออมางามแท้นอ
ช่วยเหลือผู้ป่วย ภาวะพึ่งพิงนะครับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงรวมทั้งกองทุนชาวพนกิจของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ยังยัง ทักเลยไม่มีที่จอดดิ เดินไกลด้วยล่ะ
ก็จะให้จอดไหน
ไม่รู้ต้องยังไม่ถามเขาเลยเขาจะเอายังไง
นะครับยังไงนะครับวันนี้เราก็กล้ารับประกันกล้าการันตีนะครับว่า
เจ้า อืม
รถศิลปินไม่ต่ำกว่ายี่สิบคันนะ
ยังไง นะครับ บัตรแข็งเราจำหน่ายไปแล้ว สี่พัน บัตรนะครับ
เออ
ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่พันบัตรหมดไปแล้วนะครับตอนนี้เงินก็อยู่
บ่รับบ่ต้องยานยืนยันอีกแล้วพี่น้อง
วุ่นวาย
กับกำนันแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ที่อื่นเขาขาย
ฉะนั้นแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคืนนี้ขอให้เต็มที่ได้เลยนะครับ
โอ้ ผมสิพาย่างไปเบิ่งหน้ากำนันแหนบทองพี่น้องแล้วบอกไม่ไม่ไม่ค่อย
ถ้าหมดอีก สามพัน บาทเราจะลื้อสังกะสีนะครับผมก็ได้ยินแต่เขาพูดว่าอายะนะครับผมก็อยากดูเหมือนกัน
ผมก็
นะครับ
ปวด
วิกแตกผมไม่กลัวนะครับวิกแตกผมไม่กลัว กลัวแต่จะไม่แตก ฉะนั้นแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้นะครับ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหันนะครับได้มีโอกาส
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน
จัดคอนเสิร์ตหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
Official ครับ
ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับเป็นการกุศล
อัปเดตสถานการณ์เวทีอัปเดตสถานที่ให้เอฟซี
เพื่อหาทุน
ได้รับชมรับทราบครับพี่น้องครับ
ช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับผู้ป่วยภาวะพึ่งพิง
กราบขอบพระคุณหลายๆที่รับชม
ในส่วนพื้นที่ของตำบลดอนหันทั้งสิบห้าหมู่บ้านนะครับ
คลิปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระ